กษัตริย์ผู้มีบุญญาบารมีเป็นที่เคารพบูชาเป็นที่สักการะเป็นร่มโพล่มไทรเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น มันก็ ไม่ใช่ไง พูดให้มันตรงประเด็นมันเป็นกษัตริย์นายทุนมันเป็นชนชั้นนายทุน ที่แดกโกยแต่พวกมันและกลุ่มทำไมมันถึงไม่สามารถจะก่อเกิดรัฐสวัสดิการได้ เพราะมีรัฐสวัสดิการแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเป็นอันดับแรกนะครับประชาชนอยู่ดีกินดีแล้วใครไม่จะหลอกแดกต่อไปไม่ได้นะครับ เออ ทำไมล่ะ ใครจะมา ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีใครจะมาเสอะทำให้ประชาชนอยู่ดี โดนเตะตัดขาหมดนะครับโดนเตะตัดขาหมดนะ ดังนั้นการออกรัฐธรรมนูญโจรการมีสวงสวรัฐธรรมนูญที่เหี้ยนี้ มันเป็นการ บังคับให้คุณเล่นภายใต้กติ